สงกรานต์เวียนมาบรรจบอีกปีจะเล่นน้ำทั้งทีต้องสะอาดปลอดภัย สิบสาม เมษายนวันขึ้นปีใหม่ไทยจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช้น้ำจากถังดอสสะอาดปลอดภัยไร้แบคทีเรียกวนใจแน่นอน สิบสี่ เมษายนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวเลือกใช้น้ำที่สะอาดปลอดภัยสรงน้ำพระเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆยิ่งเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ สิบห้า เมษายนจะฉีดน้ำสาดน้ำใส่ใครสาดแบบใส่ใจใช้น้ำจากถังดอสสาดน้ำสะอาดปลอดภัยแน่นอนเล่นน้ำสงกรานต์อย่าง happy เลือกใช้ถังเก็บน้ำแบรนด์คุณภาพดีอย่าง DOS Life รับรองสุขใจแน่นอน DOS Life เป็นห่วงเป็นใยอยากให้คุณได้ใช้น้ำที่สะอาดปลอดภัยและรวมสืบสานประเพณีไทยให้คงอยู่ต่อไปเลือกใช้ถังดีต้องถังดอสใช้ได้จนรุ่นลูกรุ่นหลานเลยจ้าต้องรีบแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักได้เลือกใช้ถังเก็บน้ำที่สะอาดปลอดภัยด้วยนะและกดหัวใจกดติดตาม DOS Life แบรนด์เพื่ออัปเดตสาระและเรื่องราวดีๆก่อนใครได้เลยจ้า